มื้อนี้มาทำการเกี่ยวข้าวไร่ให้ป้าครับมื้อนี้
ให้พี่สาว
อืม บ่รู้จักสิเป็นข้าวหรือสิเป็นหญ้า
ยากบ่
โอ้อัศจรรย์เด้อพี่น้องเอ้ย
หญ้ากับข้าวก็สิส่ำกันนะ
ข้าวกับหญ้า
คันได้อุ้มก็สิได้ญ้อนอุ้มหญ้านำนั่นล่ะ
อืม พู
คิดยากอ้ยู่
น
คิดยากสิไป
ลงไกลๆพู้น
จะเข็นข้าวเพิ่นคือนานได้เทกแต่ว่าจะเข็นข้าวมันเป็นหน้าตาจั่งใด
เกี่ยวแล้วครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ไคอยู่ข้าวเรายังเป็นพวงแล้วเนาะของเราติ
เป็น เป็นสิบไร่พู้นเด้อนี่ เบิ่งสิได้ ข้าวจักสอบ ได้พออุ้มบ่ เบิ่งแล้วก็ คันเล็มก็คือสิเล็มบ่ได้ดอก มันมีอยู่พอกระเทือนน่ะ
มันสิเกี่ยวคนเกี่ยวเองก็สิเกี่ยวยากล่ะแล้วบ่เป็นล่ะไป
อืม อืม ก็มีอยู่ ข้าวก็ได้ เป็นข้าวไร่เด้อครับน่ะ
ก็มีแกมป่าหญ้าไปนี่ล่ะมันฆ่าหญ้าบ่ได้
อืม โอ้นรถเกี่ยวกับไป สวนต่ำๆพู้นล่ะ ไกลๆพู้น
รถคือจอดมันรถเป็นหยังล่ะ แดดดีดีขึ้นไปตากข้าวอยู่คันมีข้าวตากอยู่นี่ แต่แห้งไว บรรยากาศท้องไร่ท้องนา
อืม
ไม่เพชร ปล่อยไว้เนาะ
จอด พักผ่อนหยังบ่ พู้นทางไกลๆพู้นรถเกี่ยว
เซาเมื่อยติ โอ้ยเจ้าของก็นอนเล่นเทิงเถียงนานี่ล่ะ เถียงนาก็มีเถียง เอ้ยอยู่นี่ เถียงนามีฟืนมีไฟพร้อมโอ้ยเตรียมพร้อมอยู่เลยตอนนี้เถียงนา มีโทรทัศน์พัดลมมาอยู่ได้นี่นะ
เสียงรถเกี่ยว อยู่ไกลๆพู้น ขมอมขมอมมา ซั่วสิได้ผลผลิตเนาะครับ ชาวไร่ชาวนานี่ก็ได้
ยากเนาะ
อืม เข้ามาก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มัน มาแล้ง มาแล้งรัด ข้าวก็เลยบ่ขึ้นหญ้าก็เลยงาม
หญ้าท่วมค่าหญ้าก็บ่ตาย
หญ้าก็เลยท่วม เว้าก็คือ คือหญ้ามันบ่ตาย
ค่าหญ้าบ่
ฆ่าหญ้าบ่ได้ เอาหญ้าบ่ได้นะ เขา เขาเจ้าเอิ้นเนาะ แต่หมวดรถเกี่ยวเพิ่นก็ว่าอยู่ว่า ข้าวหลายอยู่ว่าซั้น แต่ว่าหญ้ามันหั้งหลาย หลายคักกว่าข้าว
เอาหลายมันก็
เอาหญ้าบ่ได้ว่าซั้นเพิ่นว่า
เอาหลายมันก็บ่ห่วงใยดอกมันหญ้า
ตามคำเพิ่นเว้าดอกว่า
งามมัน
ซุมรถเกี่ยวเพิ่นเว้าอยู่นั่น มันก็มีข้าวอยู่แต่หั้นมันบ่หลาย
ได้ส่ำใดก็สิได้เกี่ยวตั่วเกี่ยวบ่ได้
อืม
ได้เฮ็ดแล้วเดะ
จั่งเบิ่งผลงานต่อไปเนาะ ว่ามันสิได้เท่าใด
ว่าสิ
ได้เท่าใดก็สิได้เอาไปพู้นล่ะ ตากบ้านเราพู้นล่ะ
บ่ได้ว่าคุ้มบ่คุ้มมันก็ว่าบ่ได้ดอก
อืม
ค่าเฮ็ด
ว่าได้เฮ็ดได้ทำมันมาแล้วก็
มันได้แล้วเป็นปีไปค่ะ ปีหน้าเอาใหม่
อืม รถเกี่ยวมาไกลไกลพู้น ก็ใช้บริการเพิ่นทุกปีแหล้วครับ รถเกี่ยวคันนี้ก็ได้ เกี่ยวแต่บ้านเรานี่ล่ะ เทิงเกี่ยวเทิงไถ นาทุ่งนี้
ไปไม่ใช่เกี่ยวก็แม่นเจ้าเดียวติ
อืม ว่าคุ้มค่าบ่คุ้มค่ามันก็ คือว่าล่ะ ชาวนา มันขาดทุนตั้งแต่ว่าเฮ็ดแล้วล่ะ จักค่าหยังแหน่เนาะ อืม ตกมาปีนี้รัฐบาลยังบ่ทันว่าจั่งใดแล้วก็ ทรงสิหนักหนาเดะ พี่น้องชาวนาเกษตรกรไทย ค่าเก็บเกี่ยว ค่าต้นทุนการผลิตบ่มี อืม ยังแล้ว จักสิเกี่ยวเอาข้าวหรือจักสิเกี่ยวเอาหญ้า แต่ว่าผู้ใดมีควายมีงัวนี่ มาเอาหญ้าแฮ่งสิสบายเลยนะ มาหอบเอาหอบเอาโลด เพิ่นเกี่ยวไว้ให้แล้ว เบิ่งยาวๆไปครับ พุ่นล่ะ บทสรุปสิได้เท่าใดก็ค่อยว่ากันใหม่ รถก็ทันได้มีขน รถขนข้าว จักสิได้หญ้าจักสิได้ข้าวแล้ววะ
อืมเหี่ยทั้งสองอย่างแล้วบัดนี้
อืม นะค่อยติดตาม ผลการเก็บเกี่ยว ว่าสิได้ผลลัพธ์เท่าใด ฝากช่องของเราเด้อครับเด้อ ช่องไร่สวนจันทร์เพ็ญ ของนักกอกคำมิวสิกนี่แหละ ช่อง YouTube ช่องน้องใหม่
ช่องน้องใหม่เดี๋ยวสิหา
อืม กำลังสร้างกำลังแปลงกันขึ้น
อืม หาถ่ายมาให้เบิ่งดอกชีวิตประจำวันชีวิต
เดี๋ยวค่อยฟังผล
แต่ละมื้อแต่ละวัน
ที่ได้เท่าใดเนาะครับเนาะอีก อี พี ต่อไปเนาะ อันนี้ก็
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ